เฮ้ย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  โอ้ยเล็บจิกเลยครับ อ๋อไม่เป็นไรครับแม่ลูกได้เจอกันครั้งแรกครับ หนอนด้วงกวางชนตาขาวครับด้วงกวางไทยตาขาวพ่อตาขาวแม่ตาขาวครับ แบ่งคู่ละ500 บาทครับ ใครสนใจก็ ทักมาเลยนะครับ แบ่งแค่ คู่เดียวเท่านั้นนะครับ ครับเพราะจุดประสงค์ไม่ได้เพาะมาเพื่อขายนะครับ เปิดแบ่งแค่หนึ่งคู่นะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ เทถังรอบ ที่3ครับไม่เจอไข่เลยครับ สงสัยตัวเมีย แก่แล้วครับ เทแค่ แมทด้านหน้านะครับ แมทด้านหน้าไม่เจอไข่เลยครับไม่อยากเทให้หมดครับเพราะด้านล่างนี่จะเป็นหนอนระยะ L1 ทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับสนใจทักมาครับ ทักมาคุยกันได้ครับ เฮ้ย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 มันจะกินลูกมันด้วยอีดาวเฮ้ย เฮ้ยมันดม และแล้ว เจ้าตาเพชรก็จากไปด้วยอายุไข4 เดือน ผสมพันธุ์ตัวเมียไว้ประมาณ 4-5 ตัว ทั้งตัวเมียตาขาวและตาสีดำ ให้สืบทอดลูกหลานต่อๆไป และกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ด้วยกาวสองหน้า เอาไม่ใช่ครับ ด้วยกาวร้อน 101 ครับ กระป๋องละ 20 บาท จัดท่วงท่าให้ดูเป็นธรรมชาติเหมือนมีชีวิตไหมครับน้องๆหนูๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง หื้อผมตวยเด้อครับ สวัสดีครับผม